คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยในวันพรุ่งนี้คุณจะมีเรื่องต้องตัดสินใจเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มันมีเรื่องที่เข้ามาด่วนๆ อาจจะมีคนมาชักชวนเราได้ด้วยว่า จะลงทุนร่วมหุ้นกับเขาไหมอะไรต่างๆ อาจารย์แนะนำก่อนว่าหยุดนิ่งซะก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรพิจารณาทุกสิ่งให้รอบคอบค่ะ ไม่อย่างนั้นมีดวงเสียตังค์ด้วยนะคะ รวมไปถึงว่าในเรื่องความรักนะคะมันอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง จำเป็นจะต้องใช้สติสมาธิเยอะๆทีเดียวค่ะ แนะนำก่อนว่าก่อนนอนเนี่ยให้สวดมนต์นั่งสมาธิเยอะๆนะคะ และอาจารย์แนะนำว่าให้ใส่หินคริสตัลควอตซ์ค่ะ หินคริสตัลควอตซ์จะเสริมให้คุณเนี่ยสงบจิตสงบใจดีขึ้น มีสมาธิดีขึ้นในการจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างดีทีเดียวล่ะค่ะนะคะ ต่อไปเป็นคนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยในวันพรุ่งนี้จริงๆแล้วการงานก็ดีความรักก็ดีนะคะ แต่ในเรื่องของการเงินอาจจะมีปัญหาอยู่สักหน่อยนึง เงินชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังค่ะ รวมไปถึงว่าบางทีอาจจะมีคนมาขอมาขอหยิบขอยืม แล้วก็ไม่กล้าปฏิเสธเขาเลยทำให้เราเนี่ยนะคะ เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ก็ได้ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพอาจารย์แนะนำว่าคุณผู้หญิงนะคะจำเป็นต้องระวังในเรื่องประจำเดือนในเรื่องของระบบภายในสตรีให้เยอะๆค่ะ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยแนะนำว่าถ้าอยากจะให้ดวงดีนะคะ สวมใส่เสื้อผ้าสีแดงสีส้มค่ะ ส่วนหินสีที่จะเสริมดวงได้นะคะ แนะนำเป็นหินคาเนเลียนค่ะ ต่อไปเป็นคนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคารเนี่ยในวันพรุ่งนี้จะมีดวงว่าจะต้องเจรจาค้าขายกับใคร และคุณเองก็อยากให้มันประสบความสำเร็จนี่แหละนะคะ แต่บางทีมันอาจจะต้องไปหลากหลายแห่งมากเกินไปค่ะ และไม่รู้ด้วยว่า ไปด้านไหนถึงจะประสบความสำเร็จที่ดี ก่อนออกจากบ้านในวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้ามีหินไหมทองติดตัวเอาไว้เนี่ย รับรองได้เลยว่าเขาจะเป็นคลื่นเรดาร์หาให้ว่าไปทางไหนแล้วคุณจะได้เงินนะคะ และจะทำให้การเงินการค้าของคุณดีขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องความรักนะคะ คนเกิดวันอังคารในวันพรุ่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ พูดคุยกันรู้เรื่องดีมากทีเดียว ต่อไปเป็นคนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดวันพุธเนี่ยในเรื่องของการงานนะคะ การการเจรจาต่อรองใดๆก็ตาม คุณเองไม่ค่อยมีมัทุรสวาจาเท่าไหร่เลยนะคะ เลยทำให้วาจาไม่มีเสน่ห์ พูดจาเจรจาอะไรไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานต่างๆก็ไม่ค่อยจะได้ค่ะ เงินทองพรุ่งนี้ไม่ต้องหวังนะคะ ทำไปก่อนก้มหน้าก้มตาทำไปก่อนแล้วกันนะคะ ส่วนเงินจะได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะคะ เจรจากับคู่ครองคนรักให้ดีๆ ไม่อย่างนั้นจะทะเลาะกันได้นะคะ อาจารย์แนะนำว่าถ้าไม่อยากจะให้มีปัญหากับคู่ครองคนรัก อยากจะคุยกันรู้เรื่องมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะ หินโรโดโครไซต์จะสามารถช่วยปรองดองในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวได้ดีมากทีเดียว ความรักจะกลับมาดีกันเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเป็นคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยค่ะ มีความหวังมากทีเดียวในวันพรุ่งนี้ว่าคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณปรารถนานะคะ ขอบอกได้เลยว่าได้แน่นอน แต่ขอให้คุณต้องลงมือทำเองนะคะ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรในวันพรุ่งนี้ต้องทำเยอะๆค่ะ มันถึงจะได้นะคะ ส่วนคู่ครองคนรักเขาก็จะสนับสนุนส่งเสริมคุณดีมากทีเดียวค่ะ ในวันพรุ่งนี้มีเคล็ดอยู่นิดนึงนะคะ แนะนำว่าให้สวมใส่เสื้อผ้าหลากสีสันค่ะ จะเสริมดวงได้ดีส่วนหินสีอาจารย์แนะนำว่าหินประจำตัวของคุณในวันพรุ่งนี้ก็คือหินยูนาไคค่ะ ซึ่งเป็นหินที่เสริมโชคเสริมลาภนะคะ กระตุ้นกระเตื้องดวงชะตาในด้านโชคลาภฟลุกๆและเงินทองให้คุณได้มากทีเดียวค่ะ ต่อไปเป็นคนเกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยการงานดีมีอำนาจบารมีที่ดีค่ะ แต่ข้อเสียก็คือเงินไม่เหลือเก็บเลยนะคะ เข้ามือขวาออกมือซ้ายซะหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใช้ตัวช่วยบ้างแล้วค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ อาจารย์แนะนำก่อนว่าถ้าหาหินสีน้ำเงินที่ชื่อว่าลาพีสลาซูรีสวมใส่ติดตัวไปได้ค่ะ การเจรจาเงินทองดีมาก แล้วก็ทำให้อุดรูรั่วทางด้านการเงินทำให้คุณเนี่ยมีเงินเหลือเก็บเหลือกินดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ส่วนเรื่องความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะถ้าเอ่อไม่มีปัญหาที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ยกเว้นว่าทะเลาะกันอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะต้องห่างเหินเมินเฉยกันบ้างเท่านั้นเองค่ะ วันสุดท้ายนะคะคือคืนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยต้องบอกว่าในวันพรุ่งนี้มีการเจรจาค้าขายและการต่อรองเกิดขึ้นค่ะ คุณจะเอาชนะคู่แข่งได้หรือเปล่า คู่แข่งเขาอาจจะมีการประมูลมีการแข่งขันกันน่ะนะคะ และคุณเองนี่แหละที่จะวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาว่าจะเอายังไงดีจะทำอย่างไรดีนะคะ คู่ครองคนรักจะเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับคุณเป็นฐานส่งเสริมดวงให้คุณได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะชนะคู่แข่งอย่าให้เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็อาจารย์แนะนำเลยว่าให้ใส่หินอาเกตค่ะ เป็นบอสวานาอาเกตสีเทานี่แหละนะคะ จะเสริมทั้งการเงิน เสริมทั้งสิ่งดีๆให้กับคุณ และก็มีชัยชนะเหนือคู่แข่งแน่นอนค่ะ